ผู้เอาแม่ใหญ่ก็ได้ ไปนั่งเฮิงพันหน้ามืดว่าลุกมาหามึนตึบสบายดีพี่น้อง เออ อีลอยจึงไปทางอีลอยพุ่นเด้อพัดลม เอาออกแมวน่ะ ไปใส่กับน้ำ น้ำนอนน้ำเอื้ออย่าดมโอ๊ย ไปไปถ่ายบ่ออกว่าซะ ไปนั่งก็เมื่อยแต่เบ่ง อัปเดตอาการยายมังเนาะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายว่า อาการยายเป็นแนวใด ยากแต่นำถ่ายนี่แหละพี่น้อง ถ่ายหนักนี่ยาก
สบายดีพี่น้องนั่งหึงแล้วก็เมื่อยเลย อืม
ของไปนั่งเฮิงกะด้อ
มันไปนั่งเบ่งท่ายเลย นั่งก็ออก
กินแต่แม่บักหุ่งกินอีกนะแม่
อืม กินกิน
เอ้าบ่อยากก็กินเฮ้ยก็มันบ่ได้อยากอะเนาะก็ข่มเหงกินลงไปนี่แหละ เทื่อละบ่วงเทื่อละอัน จิ้มบ่วงขึ้นมาค่ะ อยู่กันสองสามแม่ลูกพี่น้อง พ่อกับลูกก็เมือนา เจ้ดำก็เมือนาเรียบร้อย เตรียมเอากะแล้วนางก็ได้ วิทย์วันศีลแปดนี่นางก็เอากะ ในท้องก็เจ็บซะบ่แม่ กิ้วกิ้วปวดขี้น่ะ
อ้าวก็มันขี้ปวดขี้เองก็
กิ้วปวดถ่ายน่ะ
เออหัวเจ็บคือตะกี้นั้นบ่ได้เจ็บเจ็บแต่ว่า
แน่
ขี้ปวดขี้
อ่า กิ้วปวดขี้แต่ถ่ายบ่ออกพี่น้องกิ้วปวดขี้แต่ขี้ไม่ออก
อืม
เจ็บคือแต่เก่าน่ะบ่ได้เจ็บแล้ว
บ่ บ่เจ็บ
ไปนั่งเฮิงผหน้ามืดพี่น้องเอ้ยได้คลานมา ให้กับหลานไปโชมเอาบัดคลานมา เจ้สายแดกก็เปลี่ยน เปลี่ยนทำหน้าที่ใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องบ่ได้บ่ได้เดินสายคือเก่าบัดนี้อยู่เรือน บัดไปก็ไปอยู่เนาะบัดอ่าเอื้อน้องมาอยู่ก็ให้เพิ่นอยู่นำแล้วเราก็ ขี่รถไปหั้นนี่คราวเดียวแล้วก็กลับคืนมาหั้นแหละพี่น้องเวลาไปธุระก็ไปเนาะ ก็โทรให้เอื้อน้องมาอยู่ อยู่นำกฐินบ่รอดดอก อยู่นำแม่ใหญ่เซจะนั่งหัวขวัญแม่ใหญ่
บ่นั่งหัว ฉันจะออกจ่ายให้ออกมา
อืม
ออกไปยัง
กินข้าวต้มกับ ไข่ ไข่แกงไข่พี่น้อง แกงไข่ใส่นั่นแหละ ใส่น้ำปลาใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งเนาะ ยังบ่ทันให้กินอาหารอย่างอื่นพี่น้องกับบักหุ่งสุกน่ะกินได้ แต่ว่าอึดบักหุ่งสุกก็ซื้อมาแต่สวรรค์ตั้งแต่มื้อพู้น หน่วยสี่สิบบาท เป็นอาการเพิ่นก็ทรงทรงคือเก่า บ่แข็งแรงแหล้วเนาะผู้เฒ่าเป็น เป็นน่ะเป็นง่าย เซาน่ะเซายาก เป็นน่ะเป็นง่ายแต่หายยาก
โอ้ ยบ่ได้เป็นหยังมันมีแต่ปี
ผู้เฒ่าเนาะ เจ็ดสิบกว่าปีเดะ
เป็นไข้ตั้งแต่อายุสิบห้าปีเข้าปานนี้บ่ได้เป็นหยัง
อาการ คนบ่ค่อยเป็นหยังพี่น้องเอ้ย แข็งแรง ตึงตัง จนเขาเอิ้นยายมังเฮ้ย มาเป็นผัดว่าเป็นเอาหนักโลด สบายดีเด้อพี่น้อง
คนบ่เคยเจ็บเคยโซบ่เป็นแล้วปัวยาก
อยากกินส้มอีกเดะ
เบิดแล้วมะม่วงใหญ่มัน
เบิดแล้วเด้ อีดำผ่ากินมื้อสุดท้ายกับบักแหล่
เกเอาแล้วในมันไปนิดน่ะ
อืม ในมันยังมันดิบมันบ่ได้สุก
บอก
ล่าสุดพี่น้องมี FC ถามมาหลายๆคลิปเนาะ เราก็บ่ได้ตอบ ก็ตอบไปอยู่เนาะบางคลิปก็ว่าอั่นเรากับเจ้ดำน่ะเป็นเอื้อน้องกันบ่
ลูกแม่เดียว
เจ้ดำเจ้ต่วน แล้วก็แม่น้องอายอยู่ศรีสะเกษเป็นลูกแม่เดียวกันพี่น้อง ยายมั่งมีลูกสาวสี่คน ลูกชายไม่มี มีลูกผู้หญิงสี่คน แต่ว่าผัวน่ะสามเนาะ แม่เดียวแต่คนละพ่อเด้อพี่น้องเด้อ แม่เดียวแต่คนละพ่อ ยายมังมีผัวสามคนค่ะท่านผู้ชม
เจ้ เจ้สายแดกเป็นผัวสุดท้าย
พ่อเราน่ะเป็นผัวสุดท้ายของยายมัง เพิ่นเสียชีวิตได้สิบปีแล้วเนาะ อีพ่อเราน่ะ เพิ่นก็เสียอยู่ในเรือนหลังนี้แหละเนาะ เรือนเจ๊ดำนี่แหละ สร้างกับน้องสาวเพิ่นเนาะ เรือนหลังนี้ เรือนเพิ่นสร้างกับแม่น้องอายเนาะ เรือนหลังนี้น่ะพี่น้อง
เบิดแสนซาว
เบิดแสนกว่าบาท เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่อุทัยธานี แต่ว่าพ่อเราน่ะเป็น เป็นอ้ายของพ่อสาวาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอ้ายของพ่อน้องสาวคนสวยที่ไปเยี่ยมอยู่โรงพยาบาล เอาบักม่วงใหญ่ไปผากนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีอาอีกคนหนึ่งอยู่เขมราฐเนาะ อาของเราน่ะน้องของอีพ่อ จักตายจักยัง
อืมบ่ข้าวบ่ข้าวบ่ข้าว
แล้วก็พ่อของเจ๊ต่วนก็ตายแล้ว เมื่อวานมื้อซืนนี่ก็น้อง น้องสาวเจ๊ต่วนก็มาจอบอยู่ พี่น้องเอ้ย
พ่อของเจ๊ดำก็ตายแล้ว
พ่อของเจ๊ดำน่ะก็ตายแล้วอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะ อ่า เพิ่นไปตั้งแต่คราวเจ๊ดำจักปีแม่
สองปีสองปี
สาม สองปี
อืม
อ่า FC ผู้เพิ่นเข้ามาติดตามใหม่เพิ่นก็บ่จัก แต่ว่าเพิ่นสิถามมาพี่น้อง แต่ว่าเรามีเวลาตอบเราก็ตอบเนาะ เราตอบได้เราก็ตอบหั้นแหละพี่น้อง แต่เรื่องในครอบครัวก็สิเว้ามาเบิดก็
ไปละบ่เข้ามานี่แล้ว
บ่เบิดพี่น้องเอ้ย ไปตั้งแต่เจ๊ดำอายุสองปีเนาะ ไปเมืองนอกหั้นแหละ ส่วนยายมั่งไปยายมั่งก็ถิ้มพ่อถิ้มแม่ไปบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาได้ยายต่วนได้เฮา คันซั้นเฮาก็บ่ได้เกิดซ้ำดอก ถ้าแม่นยายมัง
ไปได้ได้มีแต่พ่อกับแม่แหละสิปาไปได้
แล้วเดี๋ยวจะบ่เห็นยายดุได้อยู่นำพ่อกับแม่ซั้น
จักแล้ว
อืม
น้องน้องกันยังน้อยไถนาซอยพ่อก็มีแต่กูนี่แต่ละปี
ไถควาย
ไถควายคาดคะนาไถควาย
โอ้ เก่งเด้อพี่น้องเอ้ยยายมัง
คาดไร่คาดนาละเอียด
พู้น พู้น ไถ ไถนา ไถควาย คาด คาดนา ป้านคันไถนา อยู่นำพ่อนำแม่
ซอยพ่อบ่มีไผ
ช่วยพ่อกับแม่ ซั้นบ่มีไผ <laughs>
คาดแล้วแล้วก็ดำซอยแม่ซอยพ่อ
ก็ส่ำว่าอีพ่อของเรานี่เนาะพี่น้อง ส่ำว่าเป็นพ่อของเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ได้ว่าพ่อเพิ่นซ้ำเนาะ ผู้เพิ่นถิ้มไปน่ะก็แม่นพ่ออยู่ เพิ่นบ่ได้ก็บ่ได้ประมาทบุญคุณดอก ทำให้เพิ่นได้เกิดมา แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็ยังเป็นพ่อคือเก่า เสียชีวิตแล้ว พ่อเจ้ดำก็อยู่สหรัฐอเมริกา บ้านเกิดของพ่อเจ้ดำก็บ้านเรือนหินพี่น้อง ทางตรง ทางข้าม ใกล้ใกล้ข้ามไปอำเภอชานุมานนั่นแหละพี่น้อง ตรงข้ามกัน พี่น้องพ่อน่ะก็ยังอยู่ เขาเห็นเขาก็ถามอยู่ เฮ้อ ไปแม่ละ เร็วเร็วเร็ว
เอาถ้วยมาเอาไว้
เออ เอามาขึ้นมาเทิงพี่ก็ได้เด้อ เอาถ้วยไปใส่เอาเด้อลูกเด้อ ไปเอาถ้วยอยู่เรือนเรา อืม แม่จะตั้งเรือนใกล้แบ่งอ่อมไว้ให้ อ่อมใส่หยังเนาะ ไก่บ่ อ้อ สิยิงไก่เลากิน
อืม
หั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปีนี้ก็เฮ็ดนาทุ่งเดียวเนาะพี่น้อง ทุ่งหนึ่งก็ให้ยาย คนที่ลูกชายตายมาแต่คุกให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ เป็นพี่น้องในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
น้องของพ่อเขา
พี่น้อง พี่น้องทาง
น้องพ่อมึง
พี่น้องทางอีพ่อพี่น้อง
พ่อเขาเจ้าน่ะเป็นอ้ายพ่อมึง
ชีวิตอนาคตแนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดเอาเบิดพี่น้องมันสิบ่แล้วบ่แล้วแล้วบ่จักอยากแล่นมาหาแม่
เออ ก็ถ้วยอยู่ในเข่งถ้วยหั้นเด้อ ไปใส่เอาแกงหวายนำแม่เฒ่า โอ้ย ส่ำใดก็เอาไปโลด <laughs> เอากระซ้ำมาก็บ่เต็มดอกแม่เฒ่า แกงใส่หยังแม่เฒ่า แกงใส่มันไก่บ่ แต่พอจั่งมีสมอยเฮ็ดกินน่ะบ่ซั้นน่ะ เออ เจ้ดำก็ให้อยู่กินข้าวเช้านำก็บ่อยู่พี่น้อง ฟ้าวแฮงมัง แบกกระสอบ แบกถุงยางเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย ลิ้นติ่นรถเด้อรถเด้อ ลิ้นติ่นลิ้นติ่นเมือ โอ้ มันสิมานอนนำอยู่ซะแม่มื้อแลงน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมา คำเพื่อจะเอางัวเขาคอกก็สิปลดเข้างัวเขาหัวมัน
อื ม ล่าสุดคือกลางวันนางออก กลางคืนนางสิมานอนเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีไผเดะ เมื่อคืนนี้ก็ให้ลูกชายขึ้นมานอนนำ เพราะว่ามี
ให้เขามีหันหันกูนี่จังงอจังอยากกา
มีดีแท็ก มีเรา มีกฐิน มีเจ้ดำ คันแม่นเจ้ดำบ่อยู่ก็สามแม่ลูกนั่นแหละ พอ พอดีแท็กเพิ่นก็นอนอยู่เรือนพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ลุ่ม
บ่ปาดอก
บ่ได้ปะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราขึ้นสวรรค์แล้วก็มีแต่ดีแท็กนอนอยู่เรือนหลังน่ะ เจ้ต่วนก็นอนอยู่หลังนี้ มันยามไร่ยามนาพี่น้องเอ้ย คันยามแล้งยามหยังก็ลูกหลานสิเต็มทึบๆอยู่นี่แหละ เขาบ่ไปไสดอก กินกันอยู่นี่แหละ
ไผกะ
แต่ว่าอันนี้มันยามไร่ยามนาพี่น้องยามเวียกยามงาน
ไผกะเขา หน้าไผหน้ามันแล้วเอากะ
ก็ไปนาไผนามันพี่น้อง ก็เที่ยวอยู่ลึ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย เรือนแคมทางเนาะ อือ ไปเอาแกงหวายอยู่ในไส อยู่ในเรือนบ่ เด้เรือนแม่เฒ่าเรือนใกล้พี่น้อง อ่า แม่ใหญ่น้องฮิรันแหละที่ไปเมือนา นำเมื่อวานน่ะ แม่เพิ่นก็อยู่กรุงเทพพู้น ปะลูกชายให้ผัวกับแม่ใหญ่กับแม่ย่า เพิ่นก็ลงกรุงเทพ อ่า ผัวเพิ่นก็หว่านเอาว่าซั้นข้าวก็ได้ บ่ได้ อั่น ดำปีนี้ อ่า เป็นมูลมรดกของเจ้ดำกับน้องสาวเพิ่นแต่ว่า ไถ่เอาแล้วแต่ว่าแม่บ่
อืม
เจ้ดำไถ่เอาแล้วพี่น้องเรือนหลังนี้น่ะ
สร้างเบิดแสนเก้าน้องก็นำแต่ห้าหมื่น
เออ สร้างเบิดแสนซาวน้องก็เอานำแต่ห้าหมื่น
เลยว่าเงินผู้หกหมื่นนะสร้างเฮือนหลังนั้น
ก็บ่แพงเนาะแม่เนาะ แสนซาวได้เรือนหลังบักใหญ่ คุมื้อนี้บ่ได้ได้เด้อ
โอ้ย
แสนซาวญ้อนหยัง ญ้อนอีพ่อเดชเฮ็ดนำแหน่พี่น้องเอ้ย
สอบเช้ามื้อนี้มีแต่ไปสูบเองลูก
มีแต่ไปเอาเอง อีพ่อเดชกับแม่ใหญ่เม็งพี่น้อง ส่ำว่าฝีมือพ่อใหญ่เดชแม่ใหญ่เม็งแหล้วพี่น้องเอ้ยหลังนี้ ลูกเป็นคนหาเงิน
เออ ผัวสุกบ่ขึ้นค่าก็ไปซอยผัวผัดผัวขี้กะเยอ
ผัว ผัวขี้ อีพ่อเราเป็นขี้คะเยอพี่น้อง เป็นไอหั้นเดะ เป็นหอบหืดน่ะ แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตน่ะบ่ได้จ่อยได้หยังเดะ ตุ้ยอ่างลาง ตุ้ยคือเรานี่แหละ แต่เพิ่นสิต่ำเด้อ เพิ่นบ่ได้สูงคือเรา เราน่ะได้แนวอีแม่กับแนวอา พ่อสาวาคือกัน ต่ำต่ำดำดำตุ้ยตุ้ย <laughs> บัดลูกเพิ่น มีแต่ผู้สูงสูง เตี้ยแหน่แต่เอื้อยกกกับน้องนั่นสูงแต่สาวาผู้เดียวหั้นแหละ อ้ายหำแหล่ก็สูง ตาย ป๊า เขาแก่ท่อนไม้มาเฮ็ดหยังน้อน่ะ ใหญ่แท้น่ะ ถูก ป๊า เขาไปแก่ท่อนไม้มาเฮ็ดหยังเนาะ
ใช้แกง
เอามาเอามาลูกเอามา อันลูกเคยไอ้เขื่อม เอาขึ้นมาเทิงพี่ มาเบิ่งดูหน้าตาแกงหวายแม่เฒ่าน่ะโอ้ยจับนำหยิบมานำจนสะดุดล้มซะ มึงก็กินแกงหวายติ
แม่ติ๊บข้าวมากิน
ฮะ เออแกงใส่เห็ดเผาะบ่
อืม
ลงมาติบข้าวมากินอีหล่าอยากใส่เบิ่งให้แม่เบิ่งดู
ที่ว่าติ๊บข้าวบ่ลูกเหรอ
อ๋อหูย แกงใส่เห็ดเผาะพี่น้องหวายแล้วก็อิหยังอันนี้น่ะ
อืมชีมันว่า
บ่ฮู้เราลืม
ใยบัว
อืมนั่นแหละเรา
ใยบัวแม่
อืมใบบัวแล้วก็แกงค่ะ
อื ม เอาไปอัดไว้ไปลูก
ก็เอาโลดติ๊บข้าวก็มากินไว้
เพิ่งอยากอยากก็ลงไปติบข้าวมากินไปป้านี่แหละ
บ่เราสิซิมเบิ่งซื่อซื่อ
อืม
ไปติ๊บข้าวมากินลูกหลา
ไปหาป้าอัดไว้แล้วเอาติบข้าวมากิน
บ่
เก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อัปเดตอาการยายมังกับ อ่าตอบคำถาม FC เพิ่นถามมาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ ที่ทุกๆท่านและขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องผู้เป็นห่วงเบิดผู้ผู้ผู้คน
ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีที่บ่เคยถิ้มเคยปะเนาะ ที่เคย support ตลอดมาเอื้อยใหญ่ใจดีทั้งเยอรมันทั้งฝั่งไทย เบิดซุผู้ซุคนเนาะที่ฮักแพง กันตลอดมาท่านใดที่อันน่ะก็เพิ่นก็เบิ่งคลิปให้บ่กดข้ามโฆษณานั่นก็อู้ยถือว่าบุญสาธุแหละขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบใจเอื้อน้องซุผู้ซุคนที่มาเยี่ยมมายาม บ่ถิ้มบ่ปะ
โอ้ยไปอยู่โรงหมอก็เต็มอยู่แต่ที่
ไปอยู่โรงหมอก็แต่ละมื้อน่ะทึบๆพี่น้องเอ้ย
มันจะเฮ็ดนั่นก็ลูกเพิ่นสิตาย
ไปเด้อแม่ลงไปที่เผานะลูก